โควิด1 9ตอนอยู่บ้านต้องทำอะไรบ้างนะวันนี้วันหยุดพวกเรามาช่วยกันทำความสะอาดบ้านกันเถอะเด็กๆได้ครับแม่ก่อนทำความสะอาดต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเพื่อป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคที่อาจจะติดมาจากนอกบ้านแม่แม่ งั้นผมทำความสะอาดลูกบิดนะเฮ้พวกเราตรงลูกบิดประตูจะต้องมีคนจับโดนพวกเราแน่แน่แล้วมันก็จะติดโควิดยังไงล่ะ่ะโอ้ยผู้แสบปวดร้อนทำความสะอาดลูกบิดประตูเสร็จแล้วนะครับงั้นหนูทำความสะอาดโต๊ะกินข้าวนะคะหมันทำความสะอาด บริเวณที่คนในบ้านใช้ร่วมกันเช่นห้องน้ำโต๊ะกินข้าวลูกปิดประตูชอ้อนซ่อมและเครื่องใช้ต่างๆในห้องนอนด้วยน้ำยาทำความสะอาดหลังทำความสะอาดเสร็จต้องล้างมือทุกครั้งด้วยสบู่อย่างถูกต้องเพื่อสุขอ,อนามัยที่ดีด้วยนะแค่นี้พวก<า>เราก็สนุกได้และปลอดภัยจากโควิดแล้วเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กินนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างล่ะน่ากินไหมจ๊ะว้าวน่ากินจังเลย